สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเกม Legend of Mana นะครับ ใน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก นะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปออกทำภารกิจกันใน อี พี นี้เดี๋ยวผมขอดู skill นิดนึงนะครับ skill เนี่ยผมเอา Somersault ไว้แล้วกัน แล้วก็ Counter Attack นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น Defensive นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคือท่าอะไรวะ โอเค เดี๋ยวขอลองท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวที่ผมแนะนำนะครับ ตัว skill ที่ผมแนะนำเนี่ยคือจะเป็นท่า Somersault ตัวนี้ แนะนำว่าใน อี พี นี้ได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป เล่นในเนื้อเรื่องที่กึ่งกึ่งคล้ายเป็นการหาเบาะแสนะครับ หาคนหาย แล้วก็แนวๆประมาณนักสืบอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ไป จุดเริ่มต้นของหลาย อี พี นะครับ หลายๆเนื้อเรื่องหลายๆ quest ภารกิจที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเริ่มต้นกันที่หมู่บ้านโดมิน่านะครับ ซึ่งใน อี พี นี้ในตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราไปที่หมู่บ้านโดมิน่าครับ และหลังจากที่เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นเนื้อเรื่องใน อี พี นี้ของเรานะครับ จะอยู่ในสวนน้ำพุครับ ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายของหมู่บ้านนะครับ ก็ตรงไปที่น้ำพุของหมู่บ้านเลย ปั๊บ ตรงนี้นะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะมี อยู่สองตัวละครอยู่สอง เอ็น พี ซี นะครับ ที่เขาประจำการอยู่ที่นี่นะครับ จะมีเป็นลิงนะครับ ถ้าดูไม่ผิดที่กำลังเล่นลูกบอล หมุนๆอยู่ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งคือตัวที่เล่นเครื่องดนตรีอยู่นะครับ มาเรามาคุยกับตัวที่เล่นเครื่องดนตรีครับ อ๋อใช่ใช่ใช่ แล้วก็ตัวนี้จะหายไปออกจากแมปครับ เหมือนว่าเขาคิดอะไรบางอย่างได้นะครับ เราก็ ลิงก็เลยงงครับว่าอ้าวหายไปไหนเนี่ย เราไปคุยกับลิงครับ เออเขาจะไปที่ไหนกันนะ อืม อ่ะช่างมันเถอะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาเองแหละ โอเค แล้วเราก็ไปไปตามเขากันครับ ไปดูว่าเขาไปที่ไหนกันนะครับ ก็เดินตามเขาไปครับ สรุปว่า เราเดินตามเขามาเนี่ยเราจะหาไม่เจอนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราเดินกลับไปครับที่จุดเดิมเลย ปั๊บ แล้วก็กลับมาที่สวนน้ำพุครับ ซึ่งเราก็จะมาบอกข่าวกับคนนี้ครับว่าเราไม่เจอครับ นายเห็นดิดเดิลบ้างไหม ดิดเดิลก็คือตัวละครที่เล่นเครื่องดนตรีเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เขาเนี่ยมักจะวิ่งหนีฉันเป็นประจำเสมอเลยนะ ฉันเนี่ยอ๋อโอเค คนนี้เนี่ยเขาเล่นไอ้ลูกบอลที่โยนโยนไปเนี่ยเขาเรียกว่า juggling นะครับอ่า juggling ของฉันเนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้เลย ถ้าสมมติว่าเกิดไม่มีการเล่นดนตรีของเขา แล้วก็ เดินหนีครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวลิงเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าตัวลิงชื่ออะไรแต่ว่าเรารู้แล้วว่าตัวละคร อีกตัวหนึ่งที่เล่นเครื่องดนตรีเนี่ยชื่อว่า Diddle นะครับ และชื่อตอนนี้ก็คืออการตามหา Diddle นั่นเองนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าชื่อตอนคือจดหมายของ Diddle นะครับ ซึ่ง Diddle เนี่ยหายไปนะครับ เรากลับมาที่ส่วนที่เป็น center นะครับของหมู่บ้านเลย ให้เรามาคุยกับมนุษย์ต้นไม้ตรงนี้ครับ มนุษย์ต้นไม้บอกว่าพอดีฉันเห็นนกตัวหนึ่งนะมันกำลังแบกอะไรบางอย่างขึ้นไปในอากาศอะ ถ้าสมมติว่าเกิดนายอยากรู้เรื่องนกแล้วก็นายก็ไปถามเกี่ยวกับนกสิ เอาต้องไปถามนกนะครับ โอเค และนกที่ว่านี้ก็อยู่ในโรงแรมนี้ที่เราเคยเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็มาเจอกับน้องลิงของเรานะครับ ที่เข้ามาตามเพื่อนเช่นเดียวกันเอ่อนกในที่นี้ อันนี้นกเหรอ ผมก็นึกว่าไก่ เขาบอกว่าอ๋อใช่เข้าใจแล้ว นายคิดว่าอ่าเออต้องบอกว่าเธอคิดว่าฉันเนี่ยลักพาตัวเพื่อนของเธอไปงั้นเหรอ เพราะว่าเจ้ามนุษย์ต้นไม้นั่นน่ะเห็นนก กำลังคาบอะไรบางอย่างใช่ไหม ใช่ แต่ว่า ฉันเนี่ยก็ไม่ได้โทษเธอนะว่าเธอเป็นโจรลักพาตัวนะแต่ว่า อ่ะอ่ะโอเคโอเคเข้าใจละบางทีฉันอาจจะพูดอะไรบางอย่างให้เธอเนี่ยเข้าใจหรือมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็ได้นะ ฉันบินไม่ได้ อ๋อใช่ใช่ใช่ ฉันลืมไปว่าเธอเป็นไก่นั่นเองนะผมก็ว่าแล้วมันเป็นไก่นะครับ เฮ้อฉันน่ะไม่ใช่ไก่หรอกนะ ฉันน่ะคือ อ่า canary canary นะครับผมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นแนวประมาณนกสีเหลืองหรืออะไรประมาณนี้นกขมิ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนกขมิ้นจริงๆมันก็บินได้ไม่ใช่เหรอเออแต่วันนี้เขาบอกว่าเออฉันน่ะเป็นนกขมิ้นนะเป็นนกสีเหลือง เอาจริงดิ หมายความยังไงเอาจริงเนี่ย เออโทษทีโทษทีฉันขอโทษนะความผิดฉันเองอ่ะ อ่ะช่างมันเถอะก็ ฉันอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะแต่ว่าฉันน่ะเคยเห็นดิดเดิลเนี่ยซื้อสแตมเมื่อนานมาแล้วนะบางทีแล้วเพลิแกนก็คือไอ้นกที่มันคาบจดหมายหรือส่งจดหมายครับเพลิแกนหรือลุงส่งจดหมายเนี่ยอาจจะ เอาเพื่อนเอาเอาตัวเพื่อนเธอไปก็ได้นะ โอ้นั่น make sense มากๆเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวฉันจะไปซื้อสแตมป์แล้วก็เอามาแปะตัวฉันหลังจากนั้นก็รอให้ลุงนกเนี่ยมาสนใจฉันก็แล้วกันโอเคแล้วเจอกันนะ อ่าโอเคตอนนี้เบาะแสต่อไปครับเรามาคุยกับเอ่อป้า ป้าไก่นะครับป้าไก่แล้วกันมาคุยกับป้าไก่ครับ เออ ไม่รู้นะว่าดิดเดิลมันจะไปที่ไหนถ้าสมมติว่าเกิดดิดเดิลหายตัวไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วก็ถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ฉันจะหาจากเบาะแส สถานที่ที่เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้าย โอเคนี่คือเบาะแสนะครับก็คือจริงๆแล้วอ่ะในเนื้อเรื่องใน อี พี นี้นะครับในตอนนี้เนี่ยในภารกิจนี้นะครับก็คือการที่เราได้ฝึกภาษาอังกฤษนั่นเองเราจะต้องคุยกับคนต่างๆเพื่อหาเบาะแสแต่ว่าตรงนี้ผมลดขั้นตอนไปนะครับคือคุยเฉพาะคนที่ได้เบาะแสจริงๆแล้วก็คุยเฉพาะคนที่ trigger เหตุการณ์เท่านั้นนะครับเมื่อกี้เขาบอกเราว่าให้เราไปหาจุดที่ ดิดเดิลหายตัวไปนะครับ หรือครั้งสุดท้ายที่เราเห็นดิดเดิลก็คือที่นี่นั่นเอง ที่เราคลาดกับดิดเดิลมานะครับ โอเค เรามาเจอกับตัวนี้ชื่ออะไรวะ น้องลิงของเรานะครับ ก็มา เออดิดเดิลจะไปที่ไหนได้นะ แล้วก็ตั้งแต่ที่ฉันรู้จักกับดิดเดิลมาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสุ่มซ่ามบางทีแล้ว บางทีเขาอาจจะเอาสแตมป์เนี่ยแปะที่หน้าของเขา แล้วลุงส่งจดหมายเขาก็เลยพยายามเอาหมอนั่นไปส่งที่ไหนสักที่หนึ่งแบบนี้ไงล่ะ โอเค แล้วสแตมป์อย่างใหญ่เลยครับ ยังมีจดหมายที่ยังไม่ได้ส่ง จดหมายที่ยังไม่ได้ส่ง มาแล้วครับ เรียบร้อย โอ้มาแล้วเหรอเปล่าเรียบร้อยครับ อ่าปล่อยฉันไปนะ อ่าวิ่งหนีไม่ได้ครับ ฉันไม่ใช่จดหมายนะเจ้านกโง่เอ้ย ได้โปรดอย่ามาขัดขวางการทำงานของฉัน ฟีดโอ้บูทด้วยครับปล่อยฉันไป เรียบร้อยครับ เราก็ ตั้งแต่ที่มาครับเพิ่งจะเข้าสู่ภารกิจของเรานะครับ ภารกิจที่มีชื่อว่า Diddle's Letter นะครับ หรือจดหมายของ Diddle นั่นเองนะครับไปหลังจากนั้น เราเดินออกมานิดนึงครับ เราก็เดี๋ยวเรากลับเข้าไปใหม่นะครับ โอเค เราจะเห็นลุงจดหมายนะครับ เราก็ไปคุยกับลุงที่ส่งจดหมายนิดนึงแล้วกันว่าเออพอดีมีจดหมายที่ส่งผิดพลาดไปนะเอ่อพอดีว่าฉันเอาไปส่งที่ อันนี้ผมแปลคร่าวๆนะครับพอดีว่ามันเป็นเหมือนกับโน้ตเพลงมา เขาบอกว่าเอ่อไปส่งที่ไฮเวย์นั่นเองนะครับ นี่คือสถานที่ต่อไปครับที่เราจะต้องไปนะครับ คือถ้าเราไม่คุยกับลุงส่งจดหมายเนี่ย เราจะไม่สามารถ trigger เหตุการณ์ต่อไปหรือภารกิจต่อไปจะดำเนินไปได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาคุยกับลุงคนนี้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะได้เป้าหมายต่อไปแล้วก็คือตัวไฮเวย์นั่นเอง ตรงนี้แนะนำว่าเราถ้าเรามี skill มีนู่นนี่ junction ให้เรียบร้อยนะครับเอาต้องบอกว่า setting ท่าต่างๆให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวเรานะครับจะไปเจอบอสในด่านนี้ด้วยนะครับ คือต้องบอกว่าบอสเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆเลยแหละ โอเค ก็ไปที่โรออนไฮเวย์นะครับ ยังคงใช้สถานที่เดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการวาง artifact ใหม่ๆเลย ก็เดี๋ยวจะเล่นไอ้พวกเนี้ยให้หมดก่อนแล้วกัน ไปครับเราก็จริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าเกิดใครขี้เกียจเดินนะครับ หรือว่าขี้เกียจดูเรื่องของการต่อสู้สามารถข้ามไปเลยนะครับ skip ข้ามไปเลย หรือใช้บริการของฮิปโปสีชมพูนี้ก็ได้นะครับ แต่เนื่องมาจากว่าจริงๆผมอยากจะเอ่อเรียกว่าอัพ skill ที่เป็น skill ในการใช้ท่าไม้ตายนะครับ คืออันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราได้ท่าไม้ตายตัวนี้มาเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ท่า Somersault ปึ๊บ นี่ อันนี้ท่าแรงมากครับ ฟึบ เฮ้ย มันป้องกันได้เหรอปึ๊บ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ เอ้ย มาดิเอาสงสัยไม่โดน อ่ะตีธรรมดาก็ได้ สลับสับกันไปครับ ปั๊บปั๊บ โอเคไปต่อครับก็ถ้าสมมติว่าเกิดใครใช้บริการนะครับฮิปโปสีชมพูเนี่ยคือเขาจะไปส่งตรงที่มีจุดจดหมายตกพอดีนะครับคือเป้าหมายของเราคือจุดจดหมายตกนั่นเองซึ่งมันก็จะทำให้ประหยัดเวลาครับแต่ว่าเราจะไม่ได้เก็บของเราจะไม่ได้สู้เราจะไม่ได้ปั๊ม skill ต่างๆนะครับเออทำไมมันโดนยากจังโอเค ฮึบ โดนยากมากฮึบโอ้โห โดนจนท้อแล้ว ฮึบโอเค โดนหนึ่งโดนสอง โดนสาม ได้เป็นลูกอมมาครับลูกอมเนี่ยช่วยเพิ่มท่าไม้ตายนะครับเกรดท่าไม้ตาย มาอีกท่าหนึ่งผมยังไม่ได้ใช้แล้วกันขออยากจะได้ท่าไม้ตายของอ่าท่านี้ครับท่า somersault เพราะว่า เป็นท่าไม้ตายที่ค่อนข้างจะระยะไกลแล้วก็ระยะในการโจมตีค่อนข้างจะกว้างนะครับเลยทำให้เวลาเราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยจะได้สามารถจัดการบอสได้ง่ายๆนะครับ ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเก็บนี่ก่อนเก็บนี่ก่อน เราต้องห่วงเขาอ้าว สัตว์เลี้ยงเรา ตุยไปแล้วเฮ้ยมันป้องกันได้ด้วยโอเค ฮึบอีกทีเดียวเรียบร้อย ได้เป็นประสบการณ์แล้วโอเคได้เป็น Spiral Web นะครับนี่คือท่าที่ผมต้องการนะครับหลังจากนี้ผมจะไม่ค่อยสู้แล้วจะใช้ท่าแบบปกติแล้วแหละเดี๋ยวผมขอ add skill นิดนึงครับ skill เนี่ยเอาเป็น เอ่อ แอล ที แล้วกัน แอล ที แอล ที แอล บี เอาเป็นอ่ะอันนี้แล้วกันครับปุ๊บแทนไปเลยเป็น Spiral นะครับ Spiral Web ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งเป็น เมื่อกี้เราใช้โอเคอันนี้นะครับแล้วก็อ๋อโอเคเมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับมันจะมีท่า Spiral Web อีกอันนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะใช้เป็นขวานที่ถือสองมือนะครับก็จะเห็นว่าท่าตรงนี้เนี่ยมันจะเรียกว่าไม่เหมือนกันนะครับก็คือเหมือนกับประมาณว่าเราอัพหนึ่งท่าแต่ว่าเราใช้ได้สองอาวุธด้วยนะครับประมาณนี้ โอเค นั่นหมายความว่าอาวุธแต่ละชนิดนะครับท่า skill ต่างๆก็จะไม่เหมือนกันด้วยเพราะฉะนั้นเราใช้อาวุธไหนก็ควรจะเป็นอันนั้นนะครับโอเคตรงนี้เราลงมาตามทางนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะเจอทางแยกอีกทีนึงเราก็จะเจอกับตัว item ที่เราต้องการแล้วเอ้ยผมใช้ผิดมันต้องเป็น แอล ที สินะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปึ้งตายเหมือนกันครับตายเหมือนกัน อ๋อเดี๋ยวผมขอลองใช้ท่านี้นิดครับอ๋อโอเค ท่านี้คือปึ๊บอ๋อพุ่งทิ่มพุ่งทิ่มโอ้นี้น่าจะเป็นท่าของหอก จิ้มจิ้มจิ้ม พุ่งจิ้มพุ่งจิ้มโอ้ ไกลอยู่ไกลอยู่พุ่งจิ้มพุ่งจิ้ม ปึ๊บได้แต่ของโอเคก็ได้เป็นพวกซีดเป็นพวกเมล็ดต่างๆนะครับก็ พูดถึงต้นไม้นะครับภารกิจที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยก็ผมอาจจะไม่ได้ไปดูต้นไม้บ่อยๆนะครับคือเดี๋ยวผมจะไปดูหลังไม้นั่นแหละเก็บพวกเมล็ดต่างๆอะไรพวกนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวผมขอใช้ท่าใหม่เอ้ยขอขอใช้ท่าใหม่หน่อยสิ ปึ๊บ Spiral Web ครับ กวาดปับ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 นี่ครับคือมันจะโดนแบบเรียกว่าเยอะมาก แล้วก็มันจะทำให้เรียกว่าลดระยะนะครับการที่เราจะอยู่คนละแนวเดียวกับบอสหรือศัตรูเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสโจมตีได้มากขึ้นครับโอเคก็ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเกิดเราใช้บริการหมูอ่าไม่ใช่หมู <laughs> ฮิปโปสีชมพูเนี่ยเราก็จะมาที่ map นี้นะครับเราก็จะเจอกับจดหมายที่ตกอยู่นะครับให้เราทำการเก็บสำรวจเลยเฮ้ยนั่นจดหมายนี่นะ ปั๊บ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 ยังไม่รู้เลยตัวนี้ชื่ออะไรเออดูเหมือนว่าจะเป็นลายมือของดิดเดิลนะ นั่นน่านั่นน่า อืมดูเหมือนไม่มีใครเห็นซะด้วยสิเพราะฉะนั้น อ่ะเนี่ยครับเราเห็นนะครับมีตัวเลือกให้เราตอบสามตัวนะครับตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเลือกตัวเลือกตัวไหนแล้วมันมีโอกาสที่ทำให้เราไม่ต้องเข้าไปเล่น quest อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเลือกแบบเป็นคนดีก็แล้วกันนะครับก็จะบอกว่านั่นไม่ใช่ของนายนะอ่าเดี๋ยวไปดูตัวเลือกก่อนครับข้อแรกนะครับคือไม่ใช่ของนายครับข้อที่สองคือไล่เข้าไปครับอันที่สามคือยืนดูเฉยๆครับก็คือปล่อยให้เจ้าลิงเนี่ยเปิดจดหมายไปนะครับแต่ว่าผมจะเลือกเป็นคนดีแล้วกันว่าจดหมายนั้นไม่ใช่ของนายนะ อ่ามีคนอยู่นี่นะเฮ้ นั่นนายอยู่ที่นั่นเหรอไม่มันไม่ใช่เรื่องของนายเลยนะ เพื่อนของฉันเนี่ยโดนลักพาตัวไปนี่อาจจะเป็นเบาะแสเดียวที่จะ สามารถสืบหาเพื่อนของฉันได้นะเพราะฉะนั้นยังไงฉันก็ต้องอ่านมันให้ได้ เราก็ไม่ฟังคำของเราครับ ถึงแม่และพ่อ ผมเนี่ยอยู่ที่นี่สบายดีนะครับ โอเคก็ดูเหมือนปกติทั่วไปนะ แล้วก็มาดูต่อแล้วกันว่าเขาเขียนอะไรกันต่อ ผมกำลังจัดโชว์กับอ่ะลิงตัวนี้ชื่อคาเปล่านะครับคาเปล่าคาเปล่าโอเคผมกำลังจัดโชว์อยู่กับคาเปล่าแต่ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยมีแค่ผีเสื้อแล้วก็แมลงมาดูโชว์ของพวกเราเท่านั้น แล้วก็ผมรู้สึกเหนื่อยมากเลยผมอยากกลับบ้าน เอาซะงั้นสรุปว่า ไอ้ดิดเดิลกลับบ้านครับเนี่ยโหเพื่อนไม่อยากจะเชื่อเลย เอาซะงั้น เรามันวิ่งหนีไปไหนเนี่ย ปั๊บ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  มารู้จักบ้านของดิดเดิลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ยังไม่ทันจะอะไรเลยแม่นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เราพุ่งชนโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย นี่ นี่เฮ้ยจริงๆเรากระโดดก็ได้นะ โอ้โหโดนสองดอกโอ้โห ไม่ไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ถอยถอย โอ้ยโดนอีกแล้ว คือไม่ใช่โอ้ไม่ใช่นะครับผมจะนี่มา ฟืบโดนไหม ฟืบเรียบร้อย เรียบร้อยครับมาทำให้ตายเราอย่างเก่ง เรียบร้อยไป ไปต่อไปต่อไปต่อ แล้วก็มาถึงถ้ำที่เราเคยมาแล้วนะครับอ้าวมาเจอตัวตัวนี้ดิดเดิลนี่นะ เออฉันหลงทางนะเอาซะงั้นดิดเดิล เดี๋ยวสูตรฉันก็เจอเธอได้ไหมอย่าหยุดวิ่งหนีตัวเองสักที อ๋อแปลว่าไอ้นี่จริงๆมันก็ไม่ได้หนีหรอกครับมันแค่หลงเฉยๆ ไปกลับบ้านกันเถอะ เออน่ะนี่จดหมายของนายนะ ฉันขอถามอะไรนายหน่อยสิไม่ใช่ว่านายเนี่ย บังเอิญเอาสแตมป์ติดหัวตัวเองแล้วก็ถูกส่งมาที่นี่ใช่ไหม ว้าวคาเปล่า นั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเอาซะงั้น <laughs> เรื่องจริงเหรอเนี่ยสรุปว่าสุดท้าย มันจะส่งจดหมายไปให้กับพ่อแม่แต่จดหมายไม่ได้ส่งแล้วก็ <laughs> ไอ้สแตมเนี่ยแปะโดนหัวตัวเองจริงๆครับแต่เดี๋ยวก่อนนะ เออเออคือว่าคือว่า คาเปล่าไม่ใช่ว่านายเปิดอ่านจดหมายของฉันแล้วใช่ไหม เออไม่ใช่อย่างนั้นนะใครจะไปทำอย่างนั้นเล่าเอาสังงานโกหกด้วย จริงหรือเปล่า ก็อ๋อโอเคเราตอบได้นะครับตรงนี้เนี่ยบางทีแล้วถ้าเราตอบว่าเราเออเขาหมายถึงว่าเจ้าลิงคาเปร่าเนี่ยไม่ได้อ่านเนี่ยเผลอๆเราอาจจะต้องอ่าเราอาจจะไม่ได้ตามลงไปแต่ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมขอตอบความจริงไปแล้วกันว่าเออไม่ใช่ไม่ใช่จริงไอ้ลิงตัวนั้นมันมันอ่านนะ มันแอบอ่านจดหมายนายอ่ะ นายโกหกนะคาเปร่า เอาซะอย่างนั้นวิ่งหนีไปแล้วฉันขอโทษนะดิดเดิลฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆปะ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 ไปครับเป้าหมายต่อไปของเราก็คือเข้าไปในถ้ำแห่งนี้ซึ่งเราเคยเก็บของไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เดินไปเก็บของนะครับให้เราลงมาชั้นใต้ดินเรื่อยๆครับซึ่งเราจะเจอบอสแต่ก่อนเจอบอสเจอศัตรูอีกสักหนึ่งหรือสองกลุ่มนะครับ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเกลียดไอ้ธนูนี่มากเลย ฮึบโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ฮึบโอเค พยายามอย่าให้ธนูมันยิงเออโอ้โห หลับเลย ไอ้ตัวนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละปึ๊บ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  มันมี skill กล่อมด้วย ฮึบฮึบฮึบ แล้วก็เดี๋ยวผมขอสงวนถ้าไม่ตายเอาไว้ใช้กับบอสแล้วกันเอ้ย ฮึบเอ้าไม่โดน ฮึบโอเค ฮึบเออโอเคฮึบแล้วรู้สึกว่าท่านี้นะครับผมเคยลอง test ดูสมมติว่าถ้าเราใส่ศัตรูหลายๆรอบเนี่ยมันจะมึนเหมือนกันนะครับ โอ้โห ถี่เหลือเกินเพื่อน เอาท่าธรรมดาเนี่ยไปจัดไปป๊าบป๊าบ ป๊าบแล้วก็อย่าลืมเอาประสบการณ์ให้สัตว์เลี้ยงเราด้วยนะครับ ไปไปต่อปั๊บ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 แล้วก็ลงมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ โอเคมาเจอคาเปร่าแล้วเอ้ยใจเย็นใจเย็นคุยกับคาเปร่ารอบนึงครับ โอ้เพื่อนฉันฆ่ากับเขาแล้วเออตรงนู้นน่ะมี monster เต็มเลย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปจัดการเองครับ monster ตรงนู้นใช่ไหม มาเราก็ตอนนี้นะครับเข้าสู่บอสแล้วบอสเนี่ยแม้ว่ามันตัวไม่ใหญ่นะครับแต่บอกว่ายากมากๆครับเพราะฉะนั้น จัดการให้ดีเออเดี๋ยวผมขอตั้งหลักก่อนแล้วก็มา Spiral Wave ฟาบ ฟึบปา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 โอเคแล้วก็ท่าที่ผมจะใช้นะครับเป็นท่านี้ปั๊บ จะอยู่ไกลจากมันนิดนึงนะครับเราก็จะคอยกะจังหวะไม่ให้มันโจมตีเราได้ครับโจมตีเสร็จถอยหลังครับปึ๊บโอเคประมาณนี้ ปึ๊บ โอ้สัตว์เลี้ยงเราโดนทีเดียวตาย ฮึบปึ๊บ มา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  แล้วก็จังหวะอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆครับโดยที่สักพักหนึ่งเราก็จะได้ใช้ท่าไม้ตายครับก็ใช้ท่าไม้ตายใส่มันเลย ฟาบ โอเคแล้วก็เข้ารูปเดิมครับรูปเดิม ถอยห่างๆมานิดนึงครับเพราะว่าการที่เราถอยห่างมาเนี่ยมันจะทำให้มันไม่สามารถโจมตีได้นะครับเพราะว่ามันเป็นโจมตีระยะใกล้อย่างเดียวมันไม่มีท่าโจมตีระยะไกลแต่ว่า ข้อจำกัดคือเราโจมตีเสร็จเราต้องวิ่งหนีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ใช้กรงเล็บมันตะกุยเราได้แล้วก็ต้องบอกว่าโดนทีเดียวเนี่ยคือครึ่งหลอดเลยนะครับสำหรับการโจมตีของ บอสตัวนี้ ฟึบปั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 บแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือสัตว์เลี้ยงของเราเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผมเกือบจะเข้าไปรับกรงเล็บมาแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับสัตว์เลี้ยงเราไปอีกรอบไม่ต้องสนใจครับจริงๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยเอาไว้หลอกล่อมันก็ได้ครับอ่าอันนี้มันเข้าไปด้านในให้เราพยายามออกมาด้านนอกนะครับเพราะว่าอ่าบอสเนี่ยมันจะเข้าไปอุดรูข้างในทำให้เราไม่สามารถโจมตีได้ ฮึบโอเคมาย้ายมาด้านนี้ ฮึบโอเค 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 แล้วก็มาปรอบ ฟืบเอ้ยไกลไปแล้วไกลไปแล้วปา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  ไกลตายแล้วครับไกลตายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่เอามันออกมาเอามันออกมา อย่าเพิ่งไปกัดมันอย่าเพิ่งไปกัดมัน มันติดหินครับ ฟึบโอเค ฮึบอ้าวไม่โดนไม่โดนถอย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  ฮึบเอ้ยเกือบ เกือบอีกทีนึงอีกทีนึง ฮึบโอเค ถอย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  เอามาติดหินมันติดหิน ทำให้ตายยัดไป ฟึบปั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 บเอ้าไม่โดนซะงั้นโอ้โหไกลไป อ่ะช่างมันเสียฟรีเลย ฮึบ ฮึบโอเค ใกล้ตายนะครับเหลืออีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว สัตว์เลี้ยงเราก็ใกล้ตายเหมือนกันคือสัตว์เลี้ยงเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวเราไปหาตัวใหม่ที่มันเก่งกว่านี้ที่มันช่วยเหลือเราได้จริงๆนะครับเอ่ออาจจะหาตัวที่แบบ ไม่รู้ว่ามันมีตัวที่มันฮิวเลือดเราได้ด้วยหรือเปล่า ฟึบปาหมดไหมไม่หมดครับเหลืออีกหน่อยนึง ฮึบรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายละปั๊บ ฮึบโอเค อีกทีนึง ฟึบอีกทีนึง ฮึบเอ้ยไม่ถึงไม่ถึง เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บประสบการณ์หน่อยปั๊บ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 โอเค มาเรียบร้อยครับ แล้วก็ cutscene จะตัดกลับไปที่ คาเปร่าเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างหาดิดเดิลเจอหรือเปล่า ก็อ่าดิดเดิลมาพอดีครับเราก็จะบอกว่าไม่เจอครับเจอแต่บอสฮะ อ่ะเป็น เสียงดนตรีเข้ามาเลย นี่นายมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ยคาเปล่า นายหมายความว่าไงเนี่ยฉันก็กำลังตามหานายอยู่นั่นไง แล้วนายไปอยู่ไหนมา เออฉันก็ไม่รู้อะนะอ้าวอย่าบอกนะว่าหลงอีกอ๋อใช่ใช่ฉันก็กำลังตามหานายเหมือนกันนะคาเปล่า แต่ว่า อ่าตัวดิเดล <laughs> น่าน่าจะเป็นพวกซุ่มซ่ามหรือว่าหลงนะครับเออนายตามหาฉันกันเหรอ อ่าใช่ใช่ฉันน่ะแค่อยากจะบอกว่าฉันขอโทษนะ อ่าฉันน่ะชอบอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าโกรธหรือฉันน่ะชอบทำเรื่องบ้าๆเสมอมาเลยอะ อ่าไม่เป็นไรหรอกไปเถอะดิดเดิล นายเดี๋ยวก่อนนะนาย ชอบทำเรื่องบ้าๆตลอดมาเลยใช่ไหม มองหน้าฉันสิ ฉัน เออฉันตามหานายแล้วก็ ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับนายอีกครั้งหนึ่งอะ เอาละ นายอ่ะเลิกอ่าต้องบอกว่านายเนี่ยมัวแต่เดินตามจังหวะเสียงดนตรีของนาย แต่ว่า นายไม่ต้องไปเป็นเพื่อนฉันอีกครั้งหนึ่งหรอกนะ อะไรหมายความว่าไง ฮ่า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  ก็เพราะว่า นายยังคงเป็นเพื่อนฉันเสมอมาไงล่ะเจ้าทึม ปิดโค้ดอ่ะปิดเคส <laughs> โอเคแล้วก็ไปเถอะไปได้แล้วรอฉันด้วยสิเดี๋ยวฉันก็หลงอีกหรอก อ้อเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็ฉันมีอะไรอยากจะให้นายน่ะมารับไปสิ โอเคแล้วก็เราจะได้ไอเทมมาหนึ่งชิ้นครับคือ เอ่อหนังของจระเข้นะครับ แล้วก็ ปิด quest ครับ Diddle Letter จดหมายของ Diddle เราก็อ่ะยังไม่จบครับรอกล้องกลับไปที่บ้านก่อน อย่างที่บอกไปนะครับไอ้พวกต้นไม้อะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตัดไปเลย แต่ว่า ผมคงจะไปดูเป็นระยะระยะ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักทุกๆเจ็ดวันสิบวันอะไรประมาณนี้เราค่อยไปดูอีกทีนึงนะครับ ซึ่งตอนนี้น่าจะเพิ่งผ่านไปประมาณสัก สามสี่ วัน น่าจะยังไม่โตอะไรประมาณนี้แหละ ก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ คือเวลาที่เราออกไปทำการสำรวจผจญภัยตามแบบต่างๆเนี่ยยังไงเราได้พวกซีอะไรพวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเอ่อซีเรียสไปเรื่องพวกเมล็ดจะหมด โอเค ยินดีต้อนรับกลับบ้าน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ quest ในวันนี้กันนะครับ จากไดอารี่ของต้นกระบองเพชรน้อยของเรา มา มาดูครับ ว่าจะบันทึกอะไร เออเป็นอาคาเป็น quest ที่หกเลยนะครับ เขาบอกว่า เพลิแกนเนี่ยมันคือนกอ่านกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ปาก อ่ากว้างๆอะไรประมาณนี้ที่เห็นแต่ผมขอเรียกเป็นลุงส่งจดหมายไปเลยแล้วกันนะครับอ๋อลุงส่งจดหมายเนี่ยลักพาตัวเด็กน้อยไปงั้นเหรอ และก็ไม่รู้ว่าไปโยนเด็กน้อยทิ้งไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง มันไม่ถูกต้องเลยนะเอ่อหน่วยงานที่ปกป้องเด็กหายไปไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอ้าวสังงั้นมีด้วยเนี่ย สรุปว่าลุง ส่งจดหมายเป็นต้องเรียกว่าเป็นอาชญากรนะครับ ก็โอเคสำหรับใน อี พี นี้ตัดจบไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ต่อไป ผมหวังว่านะครับใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่อง แล้วก็การผจญภัยที่เข้มข้นมากกว่าเดิม เพราะว่าไอ้พวก side quest ที่มันเป็นการแนะนำเกมต่างๆเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมต้องบอกว่าตัวเกมจริงๆที่มีความสนุกจริงๆอ่ะใน อี พี ต่อไปก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ